เอาน้ำตาลนี้พกตลอดนะ ไม่ต้องการแคลอรี่นะครับ แต่ต้องการความหวานนะก็ใส่นี้ลงไป ใครมาอยุธยาเช้าๆหาอะไรกินก็ร้านนี้เลย โจ๊ก เจนิตลาดหัวรอ อืม หมูไม่ใหญ่มาก ไข่ห้าใบนะ แล้วก็ อือหือ วันนี้ผมอยู่อยุธยานะครับ ตอนนี้มากินโจ๊กที่ร้านเจนินะ ตลาดหัวรอนี่ นี่ก็จะ นี่ครับ ไข่ห้าใบนะ แล้วก็อันนี้พิเศษ มีหมูมีตับ ก็จะปรุงปกติเลยนะ ใส่น้ำส้มใส่ชู เอาแซบเลยแหละ อืม ส้มนะ ใครกินโจ๊กแล้วไม่แล้วปรุงไหม หรือใครไม่ปรุง คอมเมนต์บอกได้นะ ใส่พริกด้วย พริกป่นนะ อ่า ใส่พริกไทย บางคนก็บางทีผมก็อยากกินจืดๆนะ แต่อันนี้อยากปรุง โจ๊กที่อยุธยาเขาจะใส่น้ำปลาด้วยนะนี่
อันเนี้ยโต๊ะนี้
เขาจะมีน้ำปลาให้ด้วย แล้วก็จะม
อันนี้สอีง
ซีอิ๊วให้ด้วยนะ นี่ราคาไม่ได้เลยเนี่ย ผมเอาน้ำตาลนี้พกตลอดนะ ไม่ต้องการแคลอรี่นะครับ แต่ต้องการความหวานนะก็ใส่นี้ลงไป อร่อยเหมือนเดิมไม่เฟื่อนด้วย อืม โอ้โห แดงๆเลย นะ อร่อย จริงๆก็ไม่อยากปรุงนะ เพราะของเขาอร่อยอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้อยากกินแบบว่าแซ่บๆอ่ะ อืม
แม่ช้อนนั่นไปไหนอ่ะช้อนน้ำส้มอ่ะ
อืม โคตรจัด อืม เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม ครบรส ใส่น้ำปลาอีกหน่อย ใส่น้ำปลาอีกหน่อย เพราะว่ามัน เดี๋ยวมันใส่ไข่แล้วมันจะจืดโทษนะครับ นี่ซีอิ๊วนะ ไม่เคยเห็นขวดแบบนี้เลย นี่อรุณทิพย์ ไม่รู้มีขายเฉพาะที่นี่หรือเปล่านะ ที่ ที่ อ่า อะไรวะ อยุธยา โอ้ เอาละ โอ้ ได้เรื่องเลย ใส่เค็มไป โอเค แต่มีไข่ไม่เป็นไร อืม ห้าใบนะ ใส่ไป อืม โอ้ เดี๋ยวค่อยเอาช้อนขูดทีหลัง เอาไปก่อน คลิปมันยาวมากไม่ได้นะ ไม่รู้ทำไมว่าเวลาลงคลิปยาวใน Facebook อะ ถ้าลงในมือถือแล้วมันลงไม่ได้ คลิปนี้น่าจะไม่เกิน สามสี่ นาที นี่ก็สามนาทีไปแล้วนะ อ่านี่ เน้นๆเลยนี่อย่างนี้เลย
มีเด็กเล็ก
อือหือ
อันนั้นยี่ห้าสี่ห้า สี่ห้าเป็นห้าสิบแอปเป็นเก้าสิบ
โคตรเด็ด
ห้าสิบ
ใครมาอยุธยาเช้าๆหาอะไรกินก็ร้านนี้เลย โจ๊ก เจนิตลาดหัวรอ เปิดแต่เช้าเลย นี้ก็แปดโมงครึ่งละ เปิดเช้าคือแบบตีตีตีหกโมงมั้งตีห้าหกโมง
พอนี้แล้วหมดแล้วใช่ไหม
อืม อืมหมูมันใหญ่มาก
สั่งนมเย็นเลย นมเย็นแล้วก็พิเศษสาม ไม่ใส่แยกเครื่องธรรมดาหนึ่ง
อือหือ โคตรเด็ด
แล้วก็เล็ก สามเจ้าไปเลย
ไม่มีสาระเหมือนเดิมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
แล้วก็แอป เล็ก